สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมMagic Monster Land นะครับผมก็เป็นเกม Pokemon มือถือนะครับออกใหม่นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับผมโอเคก็ออกใหม่เลยนะครับก็เข้า store ไทยด้วยนะครับผมก็สามารถพิมพ์ชื่อเกมได้เลยนะครับไปค้นหากันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดครับวิธีเล่นด้านในกันนะครับว่ามันสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย ก็ผมอยู่เซิร์ฟ2นะเซิร์ฟ2อ่ะ หน้าต่างนะครับก่อนเข้าก็จะประมาณนี้นะครับผมเรามาเริ่มกันครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมกึ่งๆนะครับ 2.5D มันยังไม่ถึง 3D แต่ว่ากราฟิกค่อนข้างสวย เล่นเกมแล้วเนี่ยได้อารมณ์เหมือนดูการ์ตูนด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมที่ผมบอกว่าเป็นยังไงนี่ครับประมาณนี้ตัวละครค่อนข้างดูดีแล้วก็น่ารักด้วยนะครับผมตรงนี้นะอ่ะเริ่มมาถึงเนี่ยเปิดมาเนี่ยก็จะเจอกับพวกแก๊งล็อกเก็ตก่อนเลยมูซาชิโคจิโร่แล้วก็เนียสนะครับผม ตัวเกมรองรับภาษาอังกฤษนะครับผมยังไม่มีภาษาไทยนะ แต่ว่าระบบเกมเนี่ยมันเข้าใจง่ายอยู่นะครับผม มาถึงเขาก็จะให้เราสู้เลยนะครับโดยที่เราจะต้องบังคับเป็นตัวลิซาดอนนะฮะ ลิซาดอนเป็นตัวตี damage กลุ่มด้วยนะครับผมเป็น AOE ด้วยนะฮะตีหน้ายันหลังเลยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็มีร่าง Mega ด้วยครับเกมนี้นะครับผม ก็เป็น 2.5D นะไม่ใช่ 3D นะครับแต่ภาพสวยมากนะฮะแสงเงาอ่ะค่อนข้างดีนะกราฟิกแสงเงาเนี่ยใช้ได้เลยนี่ครับเจอบันกิรัสตัวใหญ่นะครับผม ซาโตชิจะทำยังไงนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูการออก skill นะครับ โอ้โห เจอ skill ของบังกิรัสยิงเข้ามาครึ่งหลอดเลย นะครับผม มีชายลึกลับมาครับ Mystery Man นะครับโอ้โหยิงคาแม็กล่าง Mega ฟูจิกิบานะ Mega ยิงใส่เข้าไปโฮโอมิวมิวทูโอ้โห Pokemon ตำนานเพียบเลยนะครับผม ก็มี Pokemon ให้เล่นค่อนข้างเยอะนะเกมนี้นะครับผม แล้วก็เล่นง่ายด้วยนะครับอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรารอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคมาแล้วนะครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าเล่นเกมยังไงให้เหมือนดูการ์ตูนนะครับนี่คือฉากบางส่วนบางช่วงบางตอนบางส่วนนะฮะที่อยู่ในเกมนี้นะฮะ อ่ะโอเคครับฟีเจอร์เกมก็จะประมาณนี้นะครับก็ สีนะครับสีสันภาพนะครับแสงเงาเนี่ยค่อนข้างสวยนะ แล้วก็จะมีคือโมเดลมันน่ารักนะตัวเล็กๆแล้วก็ จะมีฟีเจอร์ตัวละครที่เป็นเหมือนภาพการ์ตูนค่อนข้างสวยนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับก็มาคุยกับด็อกเตอร์นะครับ อุ้ยโดนพิกาชูช็อตนะครับเหมือนในการ์ตูนเลยนะครับเนื้อเรื่องของเกมนี้จะเหมือน basic นะครับของการ์ตูนนะครับซีซั่น1เลยนะครับผม ตรงนี้นะฮะก็ให้เราจิ้มไปที่เจ้าพิกาชูนะครับผมมันก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างในส่วนของกิจกรรมนะครับก็จะมีนะครับเกี่ยวกับการสะสม Pokemon ให้ครบเซตนะฮะแล้วเราก็รับของรางวัลได้เลยนะครับอันนี้จะอยู่ในเขตคันโต region นะครับก็คือภูมิภาคคันโตนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ ลุยกันต่อนะครับตรงนี้เขาก็จะให้เราตอบคำถามนะครับตอบคำถามไหนก็ได้นะครับผมไม่ได้มีผลอะไรต่อเกมนะ โอเคเราก็ได้โปเกบอลมาทั้งหมด5เม็ดนะครับผม5ลูกนะ ก็ไปกันต่อเลยนะครับมีเซเลน่านะครับเป็นเพื่อนด้วยนะครับเนี่ยเราก็เดินมาตามช่องนะครับผม แล้วก็เปิดกล่องนะฮะเปิดกล่องมาก็ได้เพชรกับโปเกบอลที่เป็นสีดำนะเป็น Great Ball นะครับผม หลังจากนั้นก็จะมีการคุยกับเซเลน่านะครับก็กด go ได้เลยการกด go เนี่ยหมายถึงการกด go เพื่อทำ quest นะครับผมระบบเกมมันจะพาเราเดินไปให้ อันดับถัดไปนะครับเขาก็จะสอนเราทำการจับ Pokemon นะครับผม Pokemon ที่มันขึ้นสัญลักษณ์ลูกบอลบนหัวครับเราสามารถที่จะจัดได้นะครับ โอเคเราก็จัดทีมนะครับเรามีพิกาชูตัวเดียวใช่ไหม เราก็จัดทีมเลยนะครับผม มันก็เข้าสู่ฉากต่อสู้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มาเจอกันตรงนี้นะครับผม ก็วิธีใช้ท่าคือเราสามารถกดเลือกท่าได้เห็นไหมฮะ แค่นี้เองครับง่ายๆครับง่ายมากๆเลยไม่ได้ยากเลยนะครับผมตรงนี้ นี่ครับเดี๋ยวพอ เลือดหรือ SP ใกล้หมดนะครับเราก็ต้องกดไปที่ลูกบอลนะครับโปเกบอลนะก็สามารถที่จะเลือกโปเกบอลที่มาจับ Pokemon ได้นะครับเนี่ยฮะฉากจับก็เป็นฉากจากการ์ตูนเลยนะครับผม บอกแล้วครับเกมนี้ครับ เล่นเกมยังไงให้เหมือนดูการ์ตูนนะฮะก็คือภาคนี้นี่เองนะครับผมประมาณนี้เราก็ได้ส่วนของตัวพีเจียนมานะครับ ก็การดำเนินเรื่องครับจะเหมือนในการ์ตูนเป๊ะเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็จะมี skill มีอะไรให้ดูนะฮะ ก็หลังจากที่เรานะฮะทำการจับ Pokemon ได้ใช่ไหมฮะ มันก็จะมีนะครับกิจกรรมเด้งขึ้นมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการสะสม Pokemon ครับเนี่ยเราขาดตัวช่อเชเดอร์ตัวหนึ่งนะก็จะเปิดกล่องสมบัติได้นะครับ ถัดไปนะครับผมก็ จะเป็นการต่อสู้นะครับนี่ครับมีฉากเป็นแบบในการ์ตูนด้วยนะ ก็เราสามารถที่จะเดินไปแล้วก็เจอศัตรูระหว่างทางได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเทรนเนอร์นะฮะหรือ Pokemon ป่าก็ตามนะอันนี้จะเป็น Pokemon ป่านะครับที่เป็นโอนิริวนะครับผมเราสามารถที่จะ challenge ได้นะครับ นี่ครับก็จะมีเจ้าโอนิซุซุเมะนะฮะแล้วก็บอสมันเป็นตัวโอนิริวนะครับผม ก็เป็นธาตุบินนะครับกับ normal นะฮะ เราสามารถที่จะสู้นะครับแล้วก็เพื่อรับของรางวัลได้นะครับจริงๆแล้วมันบังคับให้เราสู้แหละนะครับเพราะว่ามันเป็น จุดที่เราจะต้องผ่านเหมือนคล้ายๆ quest ก่อนช่วงแรก นี่ครับ skill ค่อนข้างแรงนะครับผม ก็มีสมุนโอนิซุซุเมะ3ตัวนะฮะอ่ะเราก็เลือก skill เลยอย่างผมเลือก skill หมู่ นี่ครับ skill ที่2นะครับมันจะเป็น skill หมู่นะครับของพิกาจูนะ มันก็ทำ damage ทุกตัวเลย4ตัวที่อยู่ตรง map นะตายเลยทีเดียวโคตรโหดเลยนะฮะ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ อ่ะต่อมาครับตัวละครตั้งชื่อตัวละครเลยครับ อ่ะประมาณนี้ครับ เล่นไปสักพักหนึ่งเพิ่งจะมาตั้งชื่อนะพูดถึงอ่ะ นี่ครับ ภาพในการ์ตูนกลับมาอีกแล้วนะครับผมบอกแล้วเกมนี้นะครับเล่นเกมยังไงให้เหมือนดูการ์ตูนก็คือเกมนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะเป็นฉากนะครับที่พิกาชูนะฮะใช้ไฟฟ้าแสนโวลต์นะครับช่วยซาโตชิไว้นะครับจากฝูง โอนิริวนะครับโอนิซูซูเมะอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเจอคาซึมินะฮะตอนในเมืองเนี่ยเจอเซเลน่านะแต่พออยู่ในป่าเนี่ยเจอ คาซึมินะครับผม อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับก็กด go ได้เลยนะครับเขาจะพาไปที่Pallet Town 3นะครับนี่ครับจะพามาที่เมืองนะฮะนี่ครับเราเห็น Pokemon ที่เป็นเชลเดอร์แล้วตรงนี้นะครับ ใน quest เนี่ยเราจะต้องไปจับมันนะฮะเพื่อให้ปลดล็อก achievement นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเดินอ้อมขึ้นไปนะครับแต่ว่าเราจะผ่านตรงในส่วนของ Pokemonเซ็นเตอร์ก่อนนะครับ พอมา มีใครโผล่มามีแก๊งล็อกเก็ตโผล่มานะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะต้องทำการ สู้ก่อนนะครับกับแก๊งล็อกเก็ตนะครับเดี๋ยวก่อนนะแก๊งล็อกเก็ตมีลิซดอนเหรอวะ โอเคนะครับก็จะมีในส่วนของคาซึมิมาช่วยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ลองสู้ดูนะครับมันเป็น challenge นะครับต้องผ่านนะไม่งั้นเราจะลงมาสู้ข้างล่างไม่ได้นี่ครับในส่วนของ Pokemon ที่เราจะสามารถบังคับได้เนี่ยก็มีพิกาชูทันเดอร์ซุยคุนแล้วก็คาแม็กซ์นะครับผมเป็นร่าง Mega ด้วยนะฮะตรงนี้ ก็อย่างที่บอกครับร่าง Mega มีอยู่ในภาคนี้ด้วย นี่คือบอสนะครับผมในฉากนี้ก็เป็นลิซาดอนนะครับก็เป็น Type S นะครับผม ค่อนข้างเก่งนะ โอเคก็กดคูณได้นะครับเร่งความเร็วได้ นี่ครับ skill ของลิซาดอนครับตีกลุ่มด้วยนะที่เป็นพ่นไฟนะ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับ ก็จะมีตัว buff ด้วยนะบางตัวนะครับมันจะขึ้นรูปโล่รูปดาบอะไรก็ว่าไปนะ ถ้าเป็นรูปโล่ก็จะเป็นพลังป้องกันเป็นรูปดาบก็จะเป็นพลังเพิ่มพลังโจมตีอะไรประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับทันเดอร์ครับ Pokemon ตำนานนะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยจะได้บังคับ Pokemon ตำนานด้วยช่วงแรก เนี่ยแค่นี้นะครับก็ไม่ยากนะฮะผ่านแล้วนะครับผม นี่ครับถัดไปนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องลงมาข้างล่างนะฮะเพื่อมาจับเจ้าเชลเดอร์ตัวนี้ พอเข้ามาใน Pokemon info ตรงนี้นะครับมันก็จะสอนให้เราทำการอัปเกรด Pokemon นะครับเป็นการอัพเลเวลเนาะ โดยใช้ item เนี่ยที่เป็นเหมือนผลเบอร์รี่กับทองนะในการอัปเกรดนั่นเอง ก็ตัวละครเราเลเวลเท่าไหร่นะครับ max สุดของตัว Pokemon มันก็จะให้อัพถึงเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาทำการ challenge นะครับโดยการจับ Pokemon อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เงื่อนไขนะครับก็คือเราจะต้องจับ ตัวนี้ให้ได้นะครับเพื่อให้มันปลด achievement ก็เบื้องต้นเนี่ยเขาก็จะสอนเรานะครับ ทั้งจับทั้งสู้นะฮะ ผมบอกก่อนภาพก็ค่อนข้างสวยนะฮะ นี่ครับมี skill ขึ้นมาให้เราเลือก2 skill นะครับว่ะ ถ้ามี Pokemon แค่ตัวเดียวครับเราก็ไม่ต้องใช้ skill กลุ่มก็ได้นะฮะ เพราะว่า skill กลุ่มเนี่ยมันจะไม่ค่อยแรงนะครับแต่มันแค่ตีหลายๆตัวเฉยๆอ่ะเราจับเลยแล้วกันนะครับกด confirm เนี่ยมันจะมีฉากในการจับมาในการ์ตูนนะ โอเคเรียบร้อยนะครับก็จับไป ก็น่าจะได้แหละนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ตัวเกมมันบังคับให้เราจับอยู่แล้ว ไม่น่ามีพลาดเนาะพูดถึงนะนี่ครับเราก็ได้ Pokemon มาเพิ่มอีก1ตัวนะครับก็เป็น Pokemon น้ำนะตอนนี้เราก็ครบ3ตัวแล้วนะครับเราก็จะเปิดกล่องแคปซูลตรงนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวเรารับ item ก่อนนะครับจะเป็นโปเกบอลเปิดกล่องนะครับได้อะไรได้ shard ของมูมะมานะครับเป็น Pokemon ไท S ระดับ S เลยนะ เป็นอยู่ในกิจกรรมเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับผม ต่อมานะครับเขาก็ให้เราเขย่าต้นเบอร์รี่นะครับก็จะได้ ไอเทมมานะครับที่ไอเทมอัพในส่วนของเลเวลเนาะ ถัดไปนะครับกดไปที่โปเกบอลนะฮะก็ไปที่พิกาชูนะฮะนี่ครับเขาจะสอนเราอัปเกรดซึ่งเมื่อกี้เราอัพไปแล้วถูกไหม ก็เล่นง่ายนะครับง่ายมากนะฮะachievement ต่างๆเนี่ยมันก็จะปลดตามเลเวลนะ แรกๆมันก็จะปลดแค่อัน2อันนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มได้แค่บางอย่าง อันนี้จะเป็นในส่วนของคอยคิงนะครับก็เราก็มีกระดอสด้วยนะฮะกระดอสก็เป็นร่างแปลงของคอยคิงนะต่อมานะครับผมก็จะพามาดูนะครับ ในส่วนของฟีเจอร์นะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับก็ หน้าจอนี้ครับจะเป็นในส่วนของ pass นะครับผมก็เป็นการทำ quest นะครับรายวันปกตินะครับแล้วพอ EXP มันขึ้นแล้วก็มารับไอเทมจาก pass ได้อันนี้จะเป็นรางวัล VIP นะครับของเราเป็น VIP 1นะตัวเกมแจก VIP 1นะครับทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มารับไอเทมได้ตรงนี้ แต่ถ้าเป็น VIP 2 3 4 ก็ต้องเติมเอานะครับผม ต่อมานะครับก็นะฮะจะมีในส่วนของ ระบบ shop นะครับผมก็จะเป็นร้านค้านะครับก็สามารถที่จะ ซื้อนะครับในส่วนของ ซื้อเพชรซื้ออะไรได้นะครับผม แล้วก็ใช้เพชรซื้อไอเทมต่างๆได้นะครับรวมถึงระบบ Benefit นะฮะ Benefit ก็คือระบบ Login นะฮะก็จะมีด้วยกันนี่ครับวันที่2เนี่ยเราสามารถที่จะรับตัวกอมเบได้นะครับมันจะเป็นร่างแปลงของคาปิกอนแล้วก็เนี่ยวันที่7นะฮะจะเป็นรางวัลใหญ่นะครับก็คือในส่วนของลิซาดอนเมกานะครับร่าง X นะครับผมก็เป็นเมกาลิซาดอน X นะฮะก็แจกกันไปเลยนะครับ Pokemon ระดับสูงเลยนะครับ วันที่7ด้วยกันนะ วันที่2กับวันที่7นะครับแจก Pokemon เนาะแล้วก็จะมีพวกรางวัล VIP ต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะมารับตรงนี้ได้นะฮะเป็นไอเทมที่เรา รับได้จากมันนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็น7วันเช่นกันนะฮะ ก็จะเป็นพวกแคปซูลทองต่างๆนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นระบบอีเวนต์นะฮะก็คือกิจกรรมนะครับอย่างเงี้ยเราทำภารกิจรายวันใช่ไหมแล้วก็กดมารับไอเทมได้นะครับอันนี้จะเป็นรางวัลจัดอันดับนะฮะ นะครับกิจกรรมต่างๆเราสามารถที่จะเข้ามาดูได้ตลอดนะว่าระบบมันมีกิจกรรมอะไรมาให้เราทำบ้างนะครับ ถัดไปนะครับก็ไปดูกันในส่วนของนี่ครับ ตัวพิกาจูตรงกลางเนี่ยเราสามารถที่จะป้อนเข้าปั้นได้แล้วก็กดคุยกดจิ้มมันได้นะครับจะเพิ่มเรื่องหัวใจนะครับ ให้กับตัว Pokemon ด้วยนะฮะ ถัดไปครับอันนี้จะเป็นระบบกาชานะครับเป็นการสุ่มกาชา ก็เดี๋ยวเราจะสุ่มให้ดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับไปหาเจ้าไอเทมสุ่มกาชาด้วยนะครับตอนท้ายคลิปนะก็เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ต่อมานี้จะเป็นในส่วนของระบบตัวละครนะครับก็จะเป็นรายละเอียดของตัวละครนะฮะ ด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็น Pokemon Info เราสามารถเข้ามาดูรายละเอียดของ Pokemon ของเราได้นะครับรวมไปถึงการกดอัพพลังต่างๆนะครับก็สามารถกดได้จากช่องนะครับเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับวิธีใส่โค้ดนะ
ก็นี้
ก็เข้ามาที่ Player Info ครับกดไปที่ Activate Code ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามีให้ด้วยกัน8โค้ดนะโค้ดแรกเลยแล้วกันนะครับพิมพ์ไปเลยว่าโปเกนะฮะ000นะครับผมแล้วก็กด Confirm นี่เนี่ยมีที่สุ่มกาชาด้วย2เม็ดนะครับผม อ่ะผมเรียกเป็นเม็ดแล้วกันนะ อันที่2ครับก็เป็นโปเก001นะครับกดไปเลยนะครับผม โอเคไหม ต่อมาครับผมโค้ดที่3นะฮะก็จะเป็นโปเก03โอเค ถัดไปนะครับผมก็ จะเป็นในส่วนของโค้ดถัดไปเลยนะกัน ก็จะเป็น66นะครับผมกดไปนะฮะ ต่อมานะครับผมก็โค้ดถัดไปเลยนะครับ ก็เป็นโปเก777นะครับผมรับไปเลยนะครับผม นี่แค่นี้เองนะครับผมง่ายไหม ถัดไปนะครับผมก็โค้ดถัดไปเลยนะครับก็เป็นโปเก888นะครับผมเรียบร้อยนะครับผม เหลืออีก2โค้ดเนาะ ต่อมานะครับโค้ดที่7นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ โปเกนะครับ999นะครับผม แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับที่ค้างไปเมื่อกี้ข้ามไปโค้ดหนึ่งนะฮะก็ จะเป็นในส่วนของนี่ครับโปเก002นะฮะผมข้ามไป โอเคกด activate ได้เลย เรียบร้อยนะครับ ก็ลำดับถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับไปสุ่มในส่วนของกาชากันนะครับผมอย่างที่ผมบอกเนาะรับโค้ดเสร็จนะครับได้เหรียญมาไปที่ Transport เลยนะครับไปสุ่มกาชากันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่านะครับ10ตัวนะฮะ20ตัวเด็ได้อะไรนะครับผมมา จัดกันไปเลยนะครับในการสุ่มนะฮะ10ครั้งแต่ละรอบเนี่ยเราจะได้ระดับ S 1ตัวนะ S หมายถึง4ดาวนะครับผม ไม่ซ้ำเลยนะเท่ๆอุ้ยดีว่ะโอ้ได้พีเจนมาซ้ำ นี่ครับอุ้ย4ดาวได้เป็นฮิโตคังเงะนะครับผมโอเค ต่อมานะครับ10ตัวถัดไปเลยแล้วกันนะ อันนี้คือการรีวิวสุ่มกาชาเนาะเรามาดู Pokemon rank S ที่เราจะได้รอบนี้กันนะฮะ โอเค เราสามารถกด Skip Animation ก็ได้โอ้ได้ซ้ำมา2ตัวนะ โอ้ได้ซ้ำอีกแล้วนะ S คือเฮ้ยนี่ดินุควีนะฮะไอตัวนี้ดีนะฮะโจมตีแรงมากแล้วครับแล้วก็ถึกด้วย โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับมันนะครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเป็น hyper นะครับเป็นตัวพิเศษนะ โอ้ได้บูเทล่านะครับผมอ่ะโอเค นะครับผมก็อ่ะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ